โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม HeadBusy นะครับ กับเกม Horror Tycoon นะครับ โดยเกมนี้นะครับจะจำลองให้เราเป็นเจ้าของบ้านผีสิงนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น demo นะครับ อยู่ในเป็นเกมอยู่ใน Steam นะครับโอเคถ้าใครสนใจก็ลองไปโหลดมาเล่นดูได้นะครับ ตัวนี้ โอเค ตอนนี้เราอยากรู้แล้วว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
<clears throat> Well, let's get to it now, shall we? Let's see.
เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่า
Yeah, I'll be uh, handling the last will and testament of your father.
ผมจะจัดการพินัยกรรมครั้งสุดท้ายของพ่อคุณ
Upon your father's death, he's left you the following.
เมื่อพ่อ ของคุณเสียชีวิต เขาได้ทิ้งสิ่งต่อไปนี้ไว้ให้คุณ
Cash, stocks, bonds.
ทรัพย์สินทั้งหมด
Oh, oh, and also
สินทรัพย์เงินสด
he's left you a few unique items we need to discuss.
หุ้นและพันธบัตรทั้งหมด พ่อของคุณยังมีของพิเศษบางอย่างที่เราต้องคุยกัน
With all of the inheritance, you'll also receive a bloodline contract.
ด้วยมรดกทั้งหมด คุณจะได้รับสัญญาสายเลือดด้วย
Now, the bloodline contract more of a formality, but
สัญญาทาง สายเลือดนี้มี มาเหมือนกับตัว ผมและ
it has been around just like uh, the law firm for centuries.
สำนักงานกฎหมาย นี้มานาน หลายศตวรรษ
The agreement was made with the devil back in October sixteen sixty-six.
ข้อ ตกลงนี้ทำขึ้นกับปีศาจในเดือนตุลาคมปีคศหนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก
As stated in the agreement, which you will see shortly, you are required to obtain human souls in any way possible.
ตามที่ระบุไว้ในข้อ ตกลงซึ่งคุณจะเห็นในไม่ช้านี้คุณจะต้องได้รับวิญญาณ มนุษย์ในทุกวิถีทางที่เป็นไปได้
This contract will remain in effect until the end of your natural or natural life and will subsequently be transferred upon your death
โดยสัญญานี้จะ มีผลบังคับจนกว่าคุณจะสิ้น สุดอายุ ขัยตามธรรมชาติและจะโอนต่อเมื่อ คุณเสียชีวิตไปยังญาติคนต่อ ไปของ คุณ
to your next of kin. Now, if there are no remaining bloodline relatives, your bloodline ends, obviously.
หากไม่มี ญาติทางสายเลือดเหลืออยู่สายเลือดของคุณจะ สิ้นสุดลง
But before you go, I should also mention that a failure to meet the required soul will result in the immediate end of your existence.
ก่อนที่คุณจะไปผมควรจะบอกด้วยว่าการที่คุณไม่สามารถเจอดวงวิญญาณที่ต้องการนั้น เนี่ย จะส่งผลให้การดำรงอยู่ของคุณสิ้นสุดลงทันที
Forced to burn in hell for eternity.
และคุณจะถูกบังคับให้ถูกเผาในนรกชั่ว นิรันดร์
Now go ahead and sign the agreement.
เอาละเริ่ม ตรวจสอบข้อตกลงทางสายเลือด
And why don't you make sure you go ahead and sign it in blood.
เมื่อแน่ใจแล้วให้เซ็นชื่อลงด้วยเลือดของคุณ โอเคครับตัวนี้น่าสนใจมากนะฮะโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราลงชื่อก่อนดีกว่า HeadBusy ครับตัวนี้ หัวยุง
Breaking news at this hour,
นำเสนอ
authorities believe they have found the Horror Tycoon killer, better known as the H T K Killer.
The Sim ไม่ใช่ เหมือนเลย
They're telling us that the suspect is a film, theater, and television industry professional who has a long history of working in front of and behind the camera.
โอเคครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ Horror Tycoon Demo นะครับตัวนี้ นี่จะคืออ่าพื้นที่ที่เอาไว้อ่าสร้างทั้ง
Police aren't revealing the identity of the suspect at this time, but they are confirming that the person is
กำแพงเอ้ยพื้นนะ ครับอ่า ถูกแล้วกำแพงพื้นประตูและ อื่นๆส่วนตัวนี้จะเป็น
and has a long leg.
อ่าลองกดดูดีกว่า นี่
Our sources are confirming that the suspect was found deceased and was found surrounded by evidence
นี่ นะครับตัวนี้จะเหมือน เป็นเปรียบเสมือนว่าอ๋อเป็นเครื่องเล่นนะฮะตัวนี้ที่เอาไว้ ทำให้ คนกลัวนะเออเครื่องเล่นผีสิง
dating back almost forty years. Evidence that could apparently connect this individual.
จัดไปครับตัวนี้ ถ้า Fear Meter ขึ้นสูงระดับสูงเนี่ยจะมีตำรวจมาตรวจสอบมีตำรวจด้วยมาตรวจสอบบ้านผีสิงเราเนี่ยนะ บาส อะไรวะคือน่ากลัวเกินไปอะไรเงี้ยเหรอ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันเลยดีกว่า นี่เมนูเริ่มจากกำแพงก่อนเลยครับ นี่ เราจะให้แขกเดินไปตรงๆเลยเนี่ยมันมันไม่ได้นะเราจะต้องแบบว่าสร้างทางเอาไว้ก่อนนะครับตัวนี้ นี่เริ่มจากทางนี้ก่อนเลย เข้ามาแล้วแน่นอนครับเดินเป็นเดินเลี้ยวเป็นงูแน่นอนตัวนี้เออ นี่เรามาดูของกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ถังอันนี้คือถังอะไรวะ นี่คือถังที่ว่าเดี๋ยวนะ อ่าถังถังตัวนี้เนี่ยถังตัวนี้จะกลิ้งลงไปใส่ตะแกรงตรงนี้นะครับเพื่อทำให้เอ่อมีเสียงดังขึ้นแล้วก็สร้างความตกใจให้แขกนะเออน่าสนใจน่าสนใจ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนี่เปิดมาเอาแบบชิวๆก่อน เห็นเขาว่าเราต้องดูอะไรนะสีน้ำเงินด้วยจะเป็นจุดที่แขกจะตกใจเออโอเค เข้ามาแน่นอนครับศพครับ มันมันมันจะไม่เซอร์ไพรส์ไปหน่อยตัวนี้ ศพนี่มันต้องแบบว่าเลี้ยวมาแล้วเจอก่อนนี่เอาเอาอันนี้เอานี้เป็นทางกั้นนะครับนี่เราเราก็เลี้ยว ทางนี้ ต้องแคบๆครับ แคบๆไว้แคบๆไว้เออให้มันแบบว่า ให้แขกแขกให้แขกกลัวกันซะหน่อยเออทางเดินแคบๆเข้าไว้ นะครับ เฮ้ยไม่ได้เหรอ เอาฝั่งนี้ก็ได้ ไม่ได้เหรออ๋อ กำแพงสั้นก็ได้วะได้ไหม ไม่ได้เหรอสั้นไปอ๋อเอาไม่เป็นไรถ้างั้นเราเออเราก็เอากำแพงนี้ออกไปสิ จบเรื่องบัดโธ่เอ๋ย โอเคครับต่อฮะต่อ นี่ครับพอลูกค้ามาเจอถังตรงนี้แน่นอนนะนี่เป็นเท้า เป็นเท้าคนที่เอ่อเท้าห้อยอะตัวนี้เออ จัดไปครับขอแบบว่า เฮียนเฮียนหลอนๆเนี่ยสองข้างทาง นี่ต่อไปครับเดี๋ยวเราสร้างกำแพงกันต่อนี่ นี่ครับแล้วก็แล้วก็กำแพงสั้น นี่ครับ เออเอาไว้แบบว่าเป็นบ้านผีสิงใช่ไหมเป็นบ้านผีสิงแล้วก็ต้องเดินเป็นเป็นงูใช่ไหมครับนี่อะไรเนี่ย พื้นเหรอเอ้ยวางพื้นได้ด้วย เป็นพื้นไม้ก็ดิเออเป็นพื้นไม้ก็จะสวยจัดไปครับนี่โห เหมือนสร้างบ้านเลยอะเวลาเหลืออีกสี่นาทีที่เวฟจะมานะโอ้โหทันไหมวะ โอเคเรามาดูส่วนของเครื่องเล่นกันดีกว่านี่ครับพอเราเจอขาสะดุดแน่นอนครับตรงนี้เอาศพออกก่อน มีอะไรอีกไหมนี่ศพนอนตายตรงนี้ครับเจอขาแน่นอนครับต้องเป็นส่วนหนึ่งของศพตัวนี้ เดินครับวางเรียงกันไปเลยฮะนี่ แน่นอน เดินกันให้แบบยากๆไปเลย นอกจากศพแล้วตรงนี้คืออะไรเอ่ย Snake Skin Hallway อ่าตัวนี้เป็นเป็นเป็นอะไรนะ งูครับงูงู เดินผ่านงู นี่ มีใยแมงมุมด้วย บ้านเก่าๆแน่นอนฮะมีใยแมงมุมแน่นอนแต่ลูกค้าเดินมาเขาจะเดินมาทางนี้นี่ แล้วเราก็สร้างใยแมงมุมไว้ตลอดทางนะครับ คือเข้ามาเนี่ยเราต้องมีบรรยากาศก่อนเจอผีตุ้งแช่เลยมันไม่ได้ เออเจอไม้เก่าๆก่อน ป้าบก็ให้เฮ้ยเมื่อกี้เรามีเอฟเฟกต์ไฟด้วยนี่หว่าลองดูดิมีอะไรบ้าง โอ้นี่ไงนี่ไง นี่แหละครับบ้านผีสิงเกิดมาคู่กันอยู่แล้วอีกสองนาทีครับ ผมต้องผมว่าผมต้องเร่งมือแล้ว นี่โอเคฮะตอนนี้เรามีไฟให้เลือกแค่สองอ้าวมีไฟนี่ด้วยเออ overhead light นี่ครับเข้าบ้านผีสิงมาก็ต้องมีไฟครับ ได้กี่อันนะ เออส่องตรงนี้ด้วยจะได้เห็นผีหน่อย นี่อันนี้ด้วยฮะ ส่องตามทางเดินเนี่ยส่องงูด้วยจะได้เห็นงู <laughs> อันนี้อะไรอ่ะอยากรู้จังเลยอ่ะ เราวางไว้ตรงอุ้ยมันจะขวางทางเดินไหมเอาเป็นพ็อปแล้วกัน ได้ไหม ได้ว่ะ โอเคครับต่อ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  เอาละเริ่มอ้าวเฮ้ยสร้างทีหมดเลยอะได้แค่ใยแมงมุมเฮ้ย อะไรวะ ตังหมดเหรอเอาตังก็ไม่ได้หมดนี่หว่าอะไรหมดวะเนี่ยลืมดูเลย โอเคครับสงสัยจะสร้างได้เท่านี้แหละโอเคอ่ะเท่านี้ก็เท่านี้วะเรียกแขกมาเลยดีกว่า โอเคครับผมสวนสนุก HeadBusy บ้านผีสิง HeadBusy ได้เปิดให้บริการแล้วครับขอเรียนเชิญทุกๆคนนะครับมาเที่ยวบ้านผีสิง HeadBusy ได้เลยนะครับ ไปครับ วู้บ้านผีสิงเหรอ อุ้ยทำไมทำไมเวฟมันทำไมแขกมันดูเป็นเหมือนทีมงานทดลองอะไรสักอย่างเลยวะ ต้องใส่หน้ากากเจสันมาด้วยเออ พนักงานเหรอ ทางนู้นเฮ้ยขึ้นบ้านได้ด้วยครับทุกคนเปิดประตูได้ไหม <laughs> เราว่าเราควรไปดูบ้านผีสิงเราดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเราดูมุมข้างบนก่อนดีกว่าว่าลูกค้าเราจะเป็นยังไงบ้างอ่าคนแรกอุ้ย นี่ โอ้นี่มันมี cooldown ด้วยอ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไง อ๋อมีเกรดสีแดงนี่เหมือนประมาณว่าถ้ามันเต็มอุ๊ย อุ๊ยตายมีกระดูกด้วยนี่ไงกระดูกฟันได้ เฮ้ยโกจนตายเลยเหรอ ทุกคน exit นี่คืออะไรอ่ะมันไม่สำเร็จอะไรเงี้ยเหรอเฮ้ยตายตายอีกแล้วครับทุกคนโอ้โห เฮ้ย เหมือนเล่นเกมยิงป้อมจริงๆด้วยแบบแบบสร้างป้อมอ่ะเออแต่เป็นสร้างแบบสร้างบ้านผีสิงแทน เอาละสิ น่าสนใจครับอย่างนี้โอเค เวฟนี้เราได้มาทั้งหมดได้กระดูกมาทั้งหมดห้าร้อยแปดสิบเก้ากับกับฟันมาอีกแปดสิบเจ็ดนะครับนี่เรามาดูกันดีว่าเราเลือกอะไรอีกดีนี่อะไรอ่ะนี่ Ghost Hunting เนี่ยอยากรู้เป็นยังไง เราปลดล็อกเลยนี่วิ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 อันนี้อยากรู้อยากรู้เป็นยังไงนะครับโอเค ต่อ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 เฮ้ยอะไรวะเนี่ย Plywood Corner ประตูเหรอ อ๋อ โถเอ้ยมีงี้ก็ไม่บอกโอ้โหผมแม่งก็ <laughs> ผมแม่งผมแม่งก็สร้างเป็นไม้วางไว้เองอย่างนั้นดิโอ้โหกินพื้นที่หมดต่อฮะต่อต่อต่อ มาสนุกเว้ยสนุกเว้ย นี่พอดีเอาเดี๋ยวพอดีเป๊ะใช่ไหมพอดีเป๊ะหนี เดี๋ยวครับเมื่อกี้เมื่อกี้เราปลดล็อกไอ้นี่แล้วนี่นี่ไง Ghost Hunting เฮ้ย เฮ้ยน่าสนใจเราอยากรู้แล้วว่าผีมันจะโผล่ยังไงนะครับนี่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 พาม แน่นอนครับตัวนี้ในเมื่อเราซื้อตัวนี้มาแล้วใช่ไหมมันต้องมีสร้างบรรยากาศครับทุกคนนี่ มีโซ่ฮะ โซ่อะเออ ชิดหน่อยชิดกำแพงหน่อยชิดในหน่อยเพ่ชิดในหน่อย นี่ฮะโคมไฟครับ มีชั้นไม้เก่าๆด้วยโอ้นี่รูปปั้นและโอ้นี่โลงศพ มีตู้เย็นด้วยเฮ้ย ตู้เย็นมีผีไหมเนี่ย มันเป็นพ็อปเฉยๆอะเดใช่ไหม โอ้โหนี่ไงรูปภาพโอ้นี่ฮะตัวเด็ดเลย ก่อนที่จะเจอผีตรงนี้นะครับนี่เราจะต้องมาเจอรูปภาพกันหน่อยอ่า แล้วก็ แล้วก็บ้านนี่รูปภาพตรงนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวเราต่อนี้อู้ได้สองอันเนาะจัดไปดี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  น่าจะแรงน่าจะแรง <laughs> ทำ damage ได้เยอะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเราลืมไอ้นี่ไปได้ยังไงเนี่ยเราลืมศพห้อยหัวไปได้ยังไงเนี่ยเราลืมได้ยังไงเนี่ยได้ยังไงเนี่ยนี่เลย ตรงนี้เลยครับนี่ฮะหลายๆหลายๆศพครับหันไปด้านหน้าด้านหลังด้วยดีไหม ทางเดียวกันก่อนดีกว่าสยองดี สี่นี่ครับ นี่ครับเป็นไปได้ก็เอาให้ตลอดทางเดินตรงนี้ไปเลยให้มันเดินแบบว่าเดินแล้วแบบเดินลำบากครับต้องเดินชนศพครับโอ้โห นึกถึงบรรยากาศเดินชนศพแล้วเป็นอะไรที่ อือหือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะศพมีแมงวันด้วยอ่ะ โอ้ยนี่มีเสียงด้วยอ่ะ เสียงแบบเสียงแย่ๆเออก่อนที่เราจะไปให้ลูกค้ามาแน่นอนครับเราต้องเทสเองก่อนนะตัวนี้ คุณผู้ชมครับตอนนี้ HeadBusy กำลังจะเข้าบ้านผีสิง ของตัวเอง ครั้งนี้ HeadBusy จะสัมผัสวิญญาณหรือพลังงานบางอย่างได้หรือไม่ โอ้แน่นอน <laughs> อันแรกขาก็ทะลุกำแพงแล้ว โอเคครับลองดูฮะ เดี๋ยวนะ มันมีมันไม่มีเอฟเฟกต์กับเราเหรอ โอ้โหแต่มันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยอือหือ อือหือ อือหืออือหือดูเลือดสิ หรือว่าเราดังว่าเราวางผิดด้านหรือเปล่าวะ อือ อุ้ย น่ากลัวนะเนี่ย <laughs> หน้าศพดิ้งด้วยโอ้โหเอาซะไม่กล้าเดินมันจะมีอะไรบ้างวะ เฮ้ย เอ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ อ้าว เฮ้ย โอ้เรียกว่าถ้าเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยอะไรนะอุ้ยตกใจ <laughs> กูตกใจดีสุดแล้วในอีศพเนี่ยผมว่าแม่งน่ากลัวสุดแล้วอันเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเว็บต่อไปกันเลยดีกว่าไป ยินดีต้อนรับสู่ บ้านผีสิง HeadBusy <laughs> มาครับมาทุกคนเลยมา ฟึบ หมูรอบนี้มากี่กี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนจัดมา อุ้ยเข้ามา เขากลัวนะนี่ไงอ่าได้แล้วอ่าตายหนึ่ง <laughs> ตายสอง เรียบร้อยครับนี่ตายสาม นี่มันมาฆ่าแขกเหรอวะเนี่ย นี่เดี๋ยวจะผ่านศพนี้อีกไม่รอดหรอก นี่ตายสี่โอ้ตายครับตายตายตายกลัวจนตายตัวนี้ ไม่ไหวแล้วครับกลัวครับ นี่ครับเจอศพนี้ไม่รอดสักรายฮะ อุ้ย frame rate ตก frame rate ตกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ที่สองคนนี้คือไม่กลัวโอ้โห ดูอะไรที่มันน่าจะน่ากลัวดีกว่าครับทีนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดอุ้ยอันนี้อะไรอะ น้ำ โอ้อันนี้อันนี้อันนี้ดูน่าสนใจ เราเอาแมงมุมดีกว่าไหมแพงดิ คืออะไรดีกว่าอยากรู้แมงมุมอุ้ย โห อะไรเนี่ย เนื้อครับ เนื้อเนื้อห้อยเพดานครับทุกคนเนื้อแบบ เนื้อคนนะครับอือ น่าเกลียดมาก <laughs> แน่นอนครับเดี๋ยวเราเอาไว้ตรงไหนกันดีตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าครับ นะใกล้ทางออกดีฮะ นี่ นี่ครับตรงนี้เลย นี่ลูกศรชี้ไปน่าเกลียดมากเลยได้หลายๆอันนะสองอันนะครับอือหือ นี่ฮะไว้กลางทางออกเลยดีไหมนี่ก่อนจะออกนี่ชนเศษเนื้อซะ บ้านบ้านเราอยู่ไหนอุ้ย โอ้ยตรงนี้เลยเหรอ เดินชนแล้วเป็นไรไหม เฮ้ย อืมมัน มัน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 ดูสยองมากกว่าน่ากลัวนะเนี่ยอือหือ เอ้ย ชนเหรอเดินชนอะไรอย่างงี้ ตึง เน่าด้วยเอาครับซื้อเท่าที่ซื้อได้ตอนนี้ นี่ฮะ นี่อันนี้ดีกว่า ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ปาบมาให้ นี่ครับสองอันไปเลยครับ มันจะเยอะไปไหม ทางออกครับตรงนี้ทางออกต้องเยอะๆ <laughs> พอพอสามอันพอ หืมหืมตำรวจมาว้ายตำรวจมา มาทำไมคุณตำรวจเดี๋ยว อ๋ออุ้ยค่านี้เราเต็มแล้วตำรวจมาตรวจสอบบ้านเรา สวัสดีครับคุณตำรวจ มาทำอะไรครับเนี่ยบ้านผีสิงผมไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับอย่าจับผม แต่ก่อนอื่นตำรวจนะอ้าวมาแล้วครับนี่มานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว นี่ตำรวจมาทำอะไรเนี่ย ตำรวจมาตรวจสอบบ้านเราครับตอนนี้ เฮ้ย เฮ้ยตำรวจไม่ ไม่กลัวอะไรเลยเหรอ อ๋อมาตรวจสอบครับว่าว่ามันมีอะไรผิดปกติไหม เพราะว่าคนเข้าบ้านผีสิงของเรานี้ไม่ได้กลับออกไปนะครับ ระวังให้ดีนะครับคุณตำรวจเข้ามาแล้วคุณอาจจะไม่ได้กลับออกไปนะครับเอากลับแล้วเหรอโอ้โห เสียดายนะครับคุณตำรวจ ข้างหน้าเชิญใหม่นะครับ นี่เราเรียกแขกมาเลยดีกว่า อ่าการสำรวจของเราอ่าได้เสร็จสิ้นแล้วตัวนี้นะครับอ่าไม่พบอะไรที่เป็นปัญหาหรือผิดปกตินะครับโอเคตอนนี้ โอเคครับขอบคุณสำหรับขอบคุณที่เสียเวลาโอเคครับตอนนี้บ้านผีสิงอะไรยังไม่มีอะไรที่น่าสงสัยนะครับ แต่ประเด็นคืออีอีนี่ทำไมมันยากจังวะเฮ้ยโอ้โหมาสองตัวเอ้ยสามสี่ห้า อึดมากอึดมาก อึดมากๆอึดมากๆ อึดมากๆไม่กลัวผี อุ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอยากลองเล่นว่ะอยากไปด้วยไปด้วยไปด้วย อือหือ อือหือ ตายตายตาย อือหือนี่ก้อนเนื้อแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ตัวตลกที่เราวางอ้า ดู ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เอ้ย เฮ้ยนี่เราเองเจ้าของโอ้ ตกใจหมดเอาอย่างนี้เราก็เสียครูดาวสิ ตำรวจมาอีกแล้วจะมาตรวจสอบอะไรแล้วคุณเพิ่งตรวจสอบไปไม่ใช่เหรอรีบจังเลยหือบ้านผมมันไม่มีอะไรหรอกเอ่อสวัสดีครับคุณตำรวจครับตรงนี้เอ่อไม่มีอะไรจริงๆนะครับบ้านผมเนี่ยเอ่อถึงแม้ว่าผู้เล่นจะเข้าไปหลังแรกๆจะกลับไม่ได้ออกไปแต่ว่าหลังๆก็ออกไปได้ทุกคนนะครับตรงนี้อู้ คุณตำรวจ ไม่กลัวผีเลยล่ะคุณตำรวจคุณตำรวจฟังผลก่อนครับคุณตำรวจเอ๊แถวนี้มันมีอะไรน่าตกใจที่ศพที่ศพจริงหรือเปล่าวันนี้เออหรือว่าศพปลอมวะเออไม่น่าจะมีอะไรแต่เราได้รับรายงานมาว่ามีผู้เล่นเข้ามาแล้วไม่ได้กลับออกไปอืมสงสัยเขาจะหลงทางครับอ่า <laughs> โอ๊ย ครับไม่มีอะไรผิดปกติเหมือนเดิมครับตอนนี้ขอบคุณที่เสียสละเวลานะครับตอนนี้โอเคเชฟมาซันสกอตนะครับ <laughs> ผมรู้ครับเว็บนี้มันไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยครับรวมพลคนไม่กลัวผีนะครับตอนนี้ <laughs> ไปไปเจ้าของไร่แล้วกลับไปได้แล้วกลับไปได้แล้วไปโอ้โห สนุกสนานกันเลยดีเราเชียว นี่พวกนายไม่กลัวผีกันเลยจริงกันเนี่ย <laughs> Game over ครับเรียบร้อยครับตัวนี้ พร้อมตำรวจที่กลับมาอีกแล้วนะครับจะมาตรวจสอบในนักหนา <laughs> โอเคครับ Thank for thank you for playing โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเกมอ่า Horror Tycoon นะครับ ตัวนี้ยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากทดลองเล่นนะครับ ให้อ่าลองไปหาโหลดในใน Steam ได้เลยครับ ตัวนี้ยังแจกฟรีอยู่นะครับ เป็น demo นะฮะ อ่าส่วนตัวผมว่ามันก็สนุกดีนะครับ มันเหมือนประมาณว่าเหมือนเหมือนเกมสร้างป้อมนะ เหมือนเกมแบบว่าเหมือนแบบเราวางป้อมตัวนี้เราก็จะมี creep ออกมาให้เรายิงกันแต่ตอนนี้เปลี่ยนจาก creep มาเป็นอ่าเป็นเป็นแขกนะครับตัวนี้เราต้องแบบว่าเอาจัดจัดการศัตรูแทนที่จะยิงก็เป็นการหลอกผีขึ้นมาอย่างนี้ครับ ก็วางคอนเซปต์ได้น่าสนใจนะครับตัวนี้ แต่ยังไงถ้าตัวเต็มมาก็อาจจะสนุกกว่านี้นะครับตัวนี้ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ HeadBusy ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไป แล้วก็มาดูกันว่าเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ โชคดีครับผม บ๊ายบาย